ค่ะ ต่อไปมาในส่วนของเสริมวิชาภาษาอังกฤษนะคะเสริมวิชาภาษาอังกฤษวันนี้ก็บอกว่านะคะ กากบาททับคำแปลให้ตรงกับคำศัพท์นะคะเอาก็จะให้ เป็นคำศัพท์มานะคะ แล้วก็ให้ลูกเนี่ย กากบาททับ คำแปลนะคะ เอาเดี๋ยวเรามาทบทวนอ่านคำศัพท์กันก่อนนะคะ คำศัพท์คำที่หนึ่ง เอาดูนะคะเอา S O F A sofa sofa ต่อไปนะคะเอา L I V I N G R O O M living room ห้องนั่งเล่น ต่อไปค่ะ V A S E vase แจกัน ต่อไปนะคะเอา T E L E P H O N E telephone โทรศัพท์ ต่อไปค่ะ C L O C K clock นาฬิกา เอาอีกคำหนึ่งนะคะเอา P I C T U R E picture รูปภาพเมื่อทบทวนอ่านคำศัพท์กันแล้วทีนี้ในส่วนของแบบฝึกนะคะเอา ก็จะให้เป็น ด้านซ้ายเป็นคำศัพท์มานะคะเอาแล้วด้านขวาเนี่ยเป็นคำแปลนะคะเอา คำที่หนึ่ง living room living room แปลว่าอะไรเอ่ย ห้องนั่งเล่นใช่ไหมคะเอา ก็จะให้คำแปลมามีห้องนั่งเล่นกับรูปภาพเราก็ดู living room แปลว่าอะไรเอ่ยห้องนั่งเล่นใช่ไหมคะ อันไหนคำไหนคือคำแปลลูกลูกก็ดูคำแปลอันไหนถูกลูกก็กาเลยต่อไปคำที่สองคำว่า telephone telephone แปลว่าอะไรเอ่ยโทรศัพท์ใช่ไหมลูก ก็จะมี choice มาให้เราเลือกแจกันกับโทรศัพท์ลูกก็ดูนะคะเอาคำไหนที่ตรงกับคำศัพท์ลูกก็กาเลยต่อไปคำต่อไปคำว่าโซฟา เอาโซฟาโซฟาใช่ไหมลูก คำไหนเอ่ยที่เป็นคำแปลคำว่าโซฟานะคะเอาเราก็ดูคำไหนตรงก็กาเลยเอาต่อไปคำว่าอะไรเอ่ย vase vase แจกันใช่ไหมคะเอาคำแปล เอาเขาก็มีอะไรเอ่ยคำว่าแจกันคำว่านาฬิกาลูกก็ดูเลยคำไหนที่แปลว่าแจกันเราก็ดูแล้วก็กาเลยนะคะ ต่อไปคำว่า clock clock นาฬิกาใช่ไหมคะ นาฬิกาเอาคำไหนที่แปลว่านาฬิกาลูกก็ดูแล้วก็กาเลยสุดท้าย คำว่าอะไรเอ่ย picture picture รูปภาพใช่ไหมคะเอาคำไหนที่แปลว่ารูปภาพลูกก็ดู เมื่อตรงกับคำศัพท์แล้วลูกก็กาเลย เมื่อเสร็จแล้วตรวจสอบดูก่อนนะคะว่าถูกต้องไหมนะคะพร้อมกับเขียนชื่อ ชั้นด้วยนะคะ